สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกุ้งนะคะ แต่เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ในครัวนะคะ ปกติกุ้งพาไปเที่ยวเยอะแล้วเนาะ นั่นนี่เยอะแล้ว ทีนี้เรามายอง เออมาลองอยู่ในครัวกันบ้าง ดูหุ่นกุ้งสิ ดูหุ่นกุ้งสิ ทำไมมาอยู่ที่นี่หกปีแล้วหุ่นแบบบึกบึนได้ขนาดนี้นะคะ มันก็คือเพราะอันนี้แหละค่ะ ปกตินะ กุ้งเป็นคนที่ไม่เคยทำอาหารเลยนะ ตลอด สามสิบ ปีที่ ตลอด สามสิบ ปีในชีวิตของกุ้งที่กุ้งเกิดมา แต่ตอนนี้ไม่ใช่อายุ สามสิบเอ็ด นะคะ อายุ สามสิบหก แล้ว เพียงแต่ว่าเราเพิ่งมาทำอาหารตอนอายุ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบหก นี่เอง เพราะอะไร เพราะว่าการที่กุ้งย้ายมาแคนาดาเนี่ย กุ้งหาซื้ออาหารแบบว่าที่เราเคยกินที่บ้านไม่ได้ มันก็หาได้แหละ แต่ด้วยพื้นที่ที่เราอยู่เราอยู่นอกเมืองเนาะ ร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารไทยเขาก็จะอยู่ในเมืองค่อนข้างเยอะ อยู่ข้างนอกก็มีค่ะ แต่ว่าเข้าใจไหม อาหารมันไม่ได้เหมือนแบบแบบเอ่อสตรีทฟู้ดแบบบ้านเราหรือว่าอาหารตามที่เราทำแบบที่บ้านอะรสชาติต่อให้คนไทยทำบางทีก็จะเหมือนแบบไปทางฝรั่งหน่อยๆ เพราะว่าเขาขายฝรั่งไง เขาไม่ได้ขายให้คนไทยอย่างเดียวไง ทีนี้แต่เราก็อยากกินรสชาติแบบว่ารสชาติแบบไทยแท้เนาะ ตอนกุ้งมานะ กุ้งมาปี สองพันสิบสี่อ่ะ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า กุ้งยังเป็นค่อนข้างที่ไปกลับเมืองไทยกับแคนาดาทุกๆเดือน ฉะนั้นกุ้งก็เลยไม่มีความสนใจที่จะทำอาหารเลยนะคะ แล้วตอนนั้นอ่ะ มัน มันไม่มีความสนใจ แล้วก็ไม่ได้แบบ เออ ฉันจะต้องทำ จะต้องใน ทีนี้มาปี สองพันสิบหก เป็น สองพันสิบห้า สิ ที่ว่าแมดดี้อยาก เอ่อ คลอดแมดดี้แล้วก็ย้ายกลับมาที่นี่นะคะ มันเริ่มอยู่ที่บ้านแล้วอะ พอมันเริ่มอยู่ที่บ้านแล้ว บางทีเราอย่างปกติเราต้องไปร้านอาหารเนาะช่วงที่กุ้งไปกลับ แต่ทีนี้เราต้องอยู่ที่บ้านเลี้ยงลูก แล้วการที่เราจะต้องสั่งอาหารอะมากินทุกวันที่บ้าน มัน มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ มัน มันกินแล้วมันเกิดอาการเบื่อ ทีนี้กุ้งก็เลยแบบเริ่มจะทำเอง เริ่มไปหาวัตถุดิบ คือร้านอาหารไทยค่ะ ที่เรา ที่เราไปกินบ่อยๆช่วงนั้นเนาะ ช่วงปีที่ผ่านมา กุ้งก็เคยถามเขาว่าไปซื้อ เอ่อ เนี่ยของพวกนี้มาจากที่ไหน เขาก็บอกว่าเอออยู่ร้านตรงนี้ ซึ่งอยู่หลัง อยู่หลัง เอ่อ ร้านอาหารเขาเองนะคะ ซึ่งเป็นร้านลาวที่ทุกวันนี้กุ้งไปซื้อของนั่นแหละ แล้วก็อีกฝั่งนึงก็จะเป็นแบบร้านทั่วไปร้านจีนร้านอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นความที่ว่าเราเพิ่งเริ่มทำอาหารไง เราก็จะไม่รู้ว่าแหล่งวัตถุดิบมันอยู่ที่ไหนอะไรยังไง พอเราเริ่มรู้แล้วเนี่ย เราก็พยายามตอนแรกแบบซื้อของมาเยอะมากเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ทำที่มันถูกมันควรอะ <laughs> คือทำทิ้งๆขว้างๆทำแบบว่ามันคนจะคนทำไม่เป็นนะคะ เข้าใจไหม แต่ความที่ว่าเราอะเห็นยายทำทุกวัน ยายเขาทำตั้งโหกี่ปีที่เราอยู่กับเขา เราเห็นด้วยตา เราเห็นตลอดเวลา แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ใส่ใจที่จะจดจำเท่านั้นเอง ยายก็พยายามจะบอกนะว่า ลูกกุ้งเนี่ยเรียนนะเนี่ย เนี่ยช่วงยายมีชีวิตอยู่เนี่ย ยายทำอะไรหนูก็คอยดูคอยจดจำนะ เวลาหนูออกแก้วออกเรือนน่ะ หนูจะได้ทำเป็นทำได้ แล้วคิดดูนะคะ ยายคุยกับเด็กอายุสิบขวบเรื่องออกแก้วออกเรือน เด็กจะฟังหรือเปล่า เป็นกุ้งกุ้งไม่ได้ฟัง กุ้งไม่ได้ฟังเลย แล้วคุณยายกุ้งยังเคยพูดกับยายนะถ้าเรามีตังค์อะอยู่ตรงไหนเราก็ซื้อได้ กุ้งคิดอย่างนั้นเอาจริงๆตอนนั้นกุ้งแบบคิดอย่างนั้นจริงๆยายเขาบอกโอ้มันเป็นไม่ได้หรอกลูกถ้าเรามันก็ไม่เหมือนที่เราทำเองยายเขาพยายามจะสอนจะบอกกุ้งทุกๆอย่างแต่กุ้งไม่เคยเอาใส่หัวกุ้งเลยแต่กุ้งก็เห็นยายทำบ่อยนะเห็นแต่เราก็รู้ว่าทำนี้เนี่ยเออเขาความที่ว่าต่อให้เราไม่สนใจแต่สิ่งที่เราเห็นทุกวันนะคะมันเข้าหัวเรานะแม่กุ้งเหมือนกันแม่กุ้งก็ทำกุ้งก็ไม่เคยช่วยเขานะกุ้งก็แบบแม่อะไรนะแม่จะทำผัดกะเพรากุ้งแค่ไปเด็ดใบกะเพราเท่านั้นเนี่ยแล้วก็หั่นนั่นหั่นนี่ให้เขาแต่กุ้งไม่เคยไปใส่ใจว่าเขาจะเอาอะไรใส่หม้อเอาอะไรใส่นั่นใส่นี่อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ พอวันที่กุ้งต้องมา ต้องมาต้องมาทำอาหารเองนะทุกคำที่ยายเคยพูดใช่ไหมมันกระหน่ำเข้ามาในหัวกุ้งว่า เนี่ยนะทำไมเราไม่ฟังเนี่ยนะทำไมเรา ไม่ไม่เชื่อคำที่ยายบอกอะไรเงี้ยแล้วตั้งแต่นั้นมากุ้งก็พยายามจะแบบ เออฉันอยากกินนี่นะ ทำยังไงกุ้งก็เปิดกูรูเลยค่ะกูรู Google กูรู YouTube กุ้งก็เปิดแล้วกุ้งก็พยายามทำตามบางทีอ่ะที่เขาทำมาแต่เดี๋ยวนี้นะคะความที่ว่าอินเทอร์เน็ตการสื่อสารอะไรมันค่อนข้างง่ายมากคือจากคนทำอาหารไม่เป็นนะคะก็ก็ทำเป็นเนาะก็คือแบบ หลายๆช่องที่กุ้งแบบ follow เขาติดตามเขาอย่างเงี้ย เออรู้สึกว่า เขาเสียสละเนาะในการที่แบบมาสอนทำอาหารแล้วการถ่ายคลิปการตัดต่ออะไรเงี้ยแบบโอ้โหแบบเป็นพระคุณเลยทุกวันนี้กุ้งถือว่ากุ้งได้เรียนรู้จากเขาเยอะมากอ่าบางทีการที่เขาอาจจะทำสูตรของเขาใช่ไหมทีนี้เราอาจจะไม่ชอบรสชาติแบบนี้เราก็ปรับนิดหน่อยเพียงแต่ว่าเราก็อิงตามสูตรเขามาแหละเพราะเราไม่ได้คิดสูตรเองอะไรอย่างนี้แต่ก็ หลังๆมาพอเราทำบ่อยๆขึ้นมันก็กลายเป็นว่าเราชอบทำอาหารกุ้งไม่รู้นะกุ้งว่ากุ้งอาจจะเป็นคนชอบทำอะไรแบบนี้ก็ได้เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราไม่เคยทำอ่ะพอเราได้มาทำแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยฉันชอบนะฉันรู้สึก enjoy กับมันเราไม่เบื่อเลยนะคือถ้ากุ้งมีเวลากุ้งก็จะทำนั่นทำนี่เห็นไหมคะว่าทำไมรูปร่างกุ้งเป็นแบบนี้หกปีการที่จะ fill up fill เข้าไปขนาดนี้มันไม่ได้เรื่องง่ายนะแล้วการจะให้กุ้งเอาออกมันก็ไม่ได้เรื่องง่ายเหมือนกันกุ้งก็เลยปล่อยมันแบบนี้เลย เห็นไหม ไม่ได้ยากเลยค่ะแป้งน้ำตาลทำให้เป็นแบบนี้ได้ แล้วกุ้งนะเป็น จะถนัดในเรื่องอาของหวานมากกว่าของคาวกุ้งไม่ถนัดเรื่อง พวกแกงอ่ะกุ้งไม่ค่อยถนัดอย่างผัดอะโอเคมันจับจับจับโยนเข้าไปในกระทะใช่ไหมมันก็ผัดมาผัดเป็นรูปเป็นร่างแล้วแล้วก็ใส่ น้ำปลาใส่ซอสใส่น้ำตาลอะไรให้มันแบบรสชาติที่เราเคยคุ้นเคยอะไรเงี้ยแต่ กุ้งไม่ค่อยชินไม่ชอบไม่ไม่ถนัดเอาจริงทำได้ทำได้ก็ follow เขาแหละแต่ว่ามันไม่ถนัดกุ้งถนัดในเรื่องขนมอุ๊ย กุ้งถนัดขนมมากไม่รู้เป็นอะไรชอบกินขนม ทองหยิบทองหยอดอย่างเงี้ยแต่ถ้าทองหยิบทองหยอดเนาะกุ้งลองทำแล้วมันค่อนข้างใช้เวลาแต่ถามว่ามันออกมาดีไหมมันก็โอเคนะเพราะว่าเราทำตามสูตรที่เขาเขาทำมาเขาสอนมาในช่องเนาะ แต่กุ้งว่ามันใช้เวลาถ้าจะให้กุ้งทำทองหยิบทองหยอดฝอยทองกุ้งซื้อเขาดีกว่า แต่ถ้าเป็นขนมทั่วไปเนี่ย อย่างสมัยยายกุ้งทำเนาะเขาจะทำขนมเอ่อเอ่อ อะไรอะขายให้เด็กนักเรียนตอนเช้ายายก็จะตื่นมาประมาณสักตีสองตีสามมานึ่งข้าวเหนียวมาปิ้งหมูมา ทำขนมอะไรอย่างเงี้ยยายเขาจะทำสดเลยนะคะทำใหม่มากคือแบบไม่ใช่ว่าทำค้างคืนแล้วมาขายตอนเช้านะไม่นะยายตื่นมาแบบเช้ามืดแล้วยายก็มาทำ เอ่อยายที่ที่ยายทำแล้วแบบกุ้งชอบน่ะยายทำข้าวเหนียวแดง จะเป็นแบบของยายเลยยายไม่ใส่แบะแซไม่ใส่อะไรที่มันทำให้มันเหนียวเหนียวแข็งแข็งเลยนะยายใส่น้ำตาลยายเคี่ยวยายอะไรเงี้ยเนี่ยนางตื่นมาตั้งแต่ตีสองอะแล้วเรากุ้งมาตื่นมาตีห้ายายไม่ใช่ตื่นมาเองนะยายไปปลุกบอกว่าอ่ามาช่วยยายเข็นเข็นใส่รถเข็นนะคะรถใสอะรถใสอะเอาไปไว้ทางเข้าหน้าปากซอยเพราะว่านักเรียนเขาจะเดินผ่านเนาะ สมัยนั้นกุ้งก็จะเห็นยายทำขนมตลอดเวลา แล้วมันแต่มันรู้สึกว่ามันชอบกว่าการทำกับข้าวนะแต่ถามว่ากุ้งช่วยไหมไม่กุ้งไม่ได้ช่วยยาย <laughs> เพียงแต่ว่าเออกุ้งเห็นทุกวันทีนี้พอกุ้งมาเนี่ยกุ้งก็เริ่มทำอาหารด้วยเนาะแล้วก็ทำขนมด้วยแต่กุ้งจะหนักไปทางขนมมากกว่าอย่าง ขนมหม้อแกงขนม อะไรอะที่แบบว่าที่กุ้งชอบอะขนมถ้วยอย่างเงี้ยขนมหม้อแกงขนมกล้วยขนมฟักทอง ขนมข้าวโพดอะค่ะแต่ก่อนที่มันทำใส่อะไรอะใส่เปลือกข้าวโพดเนาะอันนั้นกุ้งก็ชอบกุ้งชอบทุกอย่างที่มันเป็นขนม จากที่คนแบบไม่ค่อยชอบกะทิก็ชอบนะแล้วก็ขนมอะไรอะ ขนมที่ยังไม่เคยทำก็คือขนมขนมใส่ไส้กุ้งยังไม่เคยทำนะอันนี้ยังไม่เคยทำ ที่กุ้งแบบมีอยู่ในเฟซกุ้งอะกุ้งจะเห็นเป็นแบบเป็นครัวแม่สีพลอยตอนนั้นอะแบบเรารู้สึกว่าเราภูมิใจนะเวลาเปิดออกมาบอกหุ้ยฉันทำได้ขนาดฉันทำได้ขนาดนี้แล้วหรอคือ เริ่มทำประมาณสองพัน สองพันสิบห้าเนาะทีนี้กุ้งก็แบบอ่าแล้วกุ้งก็ save ไว้การที่เรา save ทุกวันอย่างเงี้ยมันเหมือนกับการสะสมเนาะสะสมประสบการณ์ทุกครั้งที่เราเปิดมาดูเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้อย่างที่กุ้งบอกว่ายาย ยายทำข้าวเหนียวแดงอร่อยมาก กุ้งกุ้งกุ้งก็เลยเอามาทำทีเนี้ยคุณพ่อเขาชอบทานมากเขาชอบกินมาก กุ้งก็เลยทำให้แกเนาะแล้วทีนี้วันนั้นบางวันก็ให้แคลเป็นคนเคี่ยวข้าวเหนียวด้วยแบบเหมือนคนข้าวเหนียวเพราะว่ามันต้องเคี่ยวตลอดเวลามันจะแห้งติดกระทะไม่ได้เนาะกุ้งก็ให้เขาช่วยทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกครั้งที่เราทำเราจะนึกถึงยายว่าเฮ้ยเนี่ยข้าวเหนียวแดงนี่นึกถึงยายนะยายบุญมาเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีขนมอะไรอ่ะ ที่ที่ชอบชอบอ่ะโอ้ยหลายอย่างขนมวุ้นวุ้นที่เป็นวุ้นมะพร้าวเนาะวุ้นข้างล่างที่มันเป็นใสๆแล้วข้างบนเป็นกะทิอ่ะ แต่ เราใส่เอ่อมะพร้าวอ่อนเข้าไป แล้วก็น้ำมะพร้าวอันนี้ก็ชอบกินแล้วก็กล้วยเชื่อม โอ้ยอะไรเงี้ยเพราะว่าสมัยยายอาจจะยังไม่ได้ใช้ YouTube ไงเอออาจจะยังไม่ได้ใช้ YouTube ก็เลยแบบว่าเอ้ยสูตรอันนี้มันพอดีที่เขาทำมาแล้วนั่นนี่แต่สมัยสมัยกุ้งอ่ะสมัยกุ้งเริ่มอ่ะกุ้งไปเปิด YouTube หลายช่องไงแล้วก็เอามาประยุกต์รวมกันอะไรแบบนี้เอาทำแบบเท่านั้นเท่านี้ที่เราตามที่เราชอบกุ้งว่านะตอนตอนนี้ยายกุ้งเสียไปแล้วนะคะแต่ว่า กุ้งว่าถ้ายายเห็นกุ้งตอนเนี้ยยายคงแบบภูมิใจสุดๆอ่ะเพราะว่ายายเขาพยายามจะพร่ำจะสอนกุ้งว่าต้องทำนะต้องนั่นนี้ต้องนี่นะ แต่กุ้งไม่เคยทำในให้ให้เขาเห็นเลยกุ้งไม่เคยทำเลยอะ แล้ววันที่กุ้งทำทุกวันเนี้ย กุ้งยังรู้สึกว่าโหอยากให้ยายเห็นวันนี้ของกุ้งจังว่า กุ้งทำในสิ่งที่ยายบอกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ยายคงแบบโหหลานฉันทำได้แกคงภูมิใจแกคงยิ้มอยู่บนสวรรค์แล้วว่าตอนเนี้ย เอาเป็นว่าพูดมาเยอะมากเยอะสาธยายความเป็นมาของกุ้งอีกแล้ว เป็นคนที่แบบพูดพูดแล้วยาว วันนี้กุ้งอยากกินขนมไข่นกกระทา ซึ่งกุ้งก็เคยทำมาแล้วแหละ ทำมาครั้งแรกอ่ะมันยังไม่มันไหม้ ครั้งแรกอะนะกระทะแรกอะไรเคยทำแล้วมันไหม้แล้วเพราะว่าเรายังไม่รู้รู้สึกว่ากะไม่ถูกอะกะไม่ถูกเรื่องเรื่องโอเคเรื่องเรื่องสูตรของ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 ไข่มันอะที่จะทำเป็นแป้งอะหนูกุ้งว่ากุ้งได้แล้ว แต่เรื่องน้ำมันอะบางทีกระทะแรกเรายังไม่ไม่ เขาเรียกอะไรยังกะไม่ถูกว่ามันร้อนประมาณนี้อะไรเงี้ยเออ แต่นี้วันนั้นกุ้งก็ทำกระทะแรกเสร็จกระทะสองกระทะสามกระทะสามถึงสวยนะคะ แล้วมันก็จะกลมบักอย่างนี้เลยนะ มันก็จะกลมบ๊อบนี้เลย ทีนี้ แป้งอะบางทีเขาเขาเขาบอกว่ามันใส่แป้งมันแป้งสาลีใช่ไหม กุ้งไม่มีแป้งสาลีวันนี้กุ้งใช้แป้งอเนกประสงค์ มันก็เป็นแป้งสาลีปะ ไม่รู้อ่ะกุ้งใช้อันนี้แทนครั้งที่แล้วกุ้งก็ใช้อันนี้แทน แล้วก็แป้งมัน อันนี้แป้งมันกุ้งใส่ไว้เพราะว่าทำบ่อยเนาะทำนั่นทำนี่ น้ำตาล เกลือ แล้วก็มันเขาบอกให้ใช้มันเทศ อันนี้มันอะไรก็ไม่รู้มันค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกมันหวานอะมันหวานกุ้งก็เอามาใช้กุ้งเอาบางทีมันอาจจะไม่ได้ใช้วัตถุดิบที่มันแบบเป๊ะนะคะ เป๊ะแบบว่า อย่างที่ เขาใช้กันอะบางทีกุ้งก็เอามาประยุกต์มั่งอะไรมั่งในสิ่งที่เรามีแต่กุ้งว่ามันโอเคนะกุ้งว่ามันโอเค เอาละต่อไปไปดูกันว่ากุ้งจะออกมาเป็นยังไงถาดนี้นะคะ กระทะนี้จะเป็นยังไงจะกินกันได้หรือเปล่า ตามมาตามมาค่ะ แล้วเราก็ได้มาแล้วค่ะ ไข่นกกระทาแบบ homemade นะคะ เห็นไหมคะว่ากุ้งทำเป็นสองไซส์ อันนี้ไซส์ลูกเล็กที่กุ้งปั้นเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นลูกใหญ่เข้ามาหน่อยนึงแบบนี้ นี่ ลูกเล็กมันจะกลมกว่าไม่รู้ทำไม นี่ เราไม่ได้ไปใส่แบบผงฟูอะไรเลยนะ แบบ ใส่แค่แป้งสาลี ใส่แป้งมันนะคะ น้ำตาล น้ำปูนใส ก็อะไรอะเกลือแค่นั้นเอง แล้วกุ้งก็ได้ไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะนะ เพราะว่ามันเป็นมันหวานอยู่แล้วค่ะ ถ้าใครชอบหวานอาจจะใส่เพิ่มก็ได้นะ แต่กุ้งใส่ไปแค่ช้อนกว่าๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว ไปชิมไข่กันดีกว่า
Thumbs up. Don't forget, watch my videos and click the thumbs up. Goodbye.